สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง MThai นะคะวันนี้เป็นวันพุธที่ 15 พฤศจิกายนก่อนเข้ารายการนะคะเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์รักษ์นิดนึงกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MThai ไปอ่านคำทำนายประจำราศีของคุณในปี 2567 กับอาจารย์คฑานะคะแล้วนอกจากนี้ MThai ก็ยังมอบสิทธิพิเศษให้คุณถึง 3 ต่อในราคาเพียง 129 บาทต่อที่ 1 รับไปเลยค่ะวอลเปเปอร์เสริมดวงประจำราศีพร้อมฤกษ์เปลี่ยนวอลเปเปอร์ต่อที่ 2 นะคะรับไปเลยค่ะคำทำนายสรุปภาพรวมดวงชะตาประจำราศีของคุณแล้วต่อที่ 3 นะคะ MThai ก็จะนำรายชื่อของคุณเนี่ยเข้าไปร่วมกิจกรรม MThai พามูนะคะเพื่อเสริมดวงเสริมความรุ่งเรืองให้คุณตลอดปีเลยทีเดียวสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะก็โหลดได้ค่ะที่ลิงก์คำบรรยายนะคะใต้คลิปที่อาจารย์รักษ์ได้แปะไว้ให้ดาวน์โหลดไม่ได้นะคะก็ทักกันมาที่ Facebook MThai ค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้ดวงชะตาคนที่เกิดวันพุธวันอาทิตย์แล้วก็วันศุกร์ดวงคุณนะคะอาจรำคาญใจกับคนรอบตัวนะคะโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานที่จะทำตัวมึนๆทำตัวเฉยชานะคะทำให้งานเนี่ยเกิดความล่าช้าแต่ในเรื่องของการติดต่อประสานงานเนี่ยถือว่าคล่องตัวสูงนะการเงินดีค่ะนะคะเรื่องของความรักต้องระมัดระวังพูดไม่คิดคนรักมีงอนนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์วันพฤหัสบดีแล้วก็วันเสาร์เนี่ยนะคะเป็นวันที่คุณอาจจะต้องเข้าไปพบปะกับเพื่อนฝูงหรืออาจจะได้รับเชิญนะคะเข้าไปรู้จักกับสังคมใหม่ๆที่จะนำความก้าวหน้ามาให้กับคุณนะเรื่องของการใช้จ่ายต้องระมัดระวังค่ะหากใช้จ่ายเกินตัวจะก่อหนี้สินให้กับคุณวันนี้เป็นวันที่คุณมีโชคลาภนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะท่านที่มีโรคประจำตัว สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเสริมดวงการงานนะคะก็จะมีพระพิฆเนศองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็หลวงปู่ทวดแต่ถ้าเกิดเราต้องการเสริมดวงการเงินกับโชคลาภเนี่ยก็จะมีหลวงพ่อโตค่ะนะคะพระนางเรือร่มหรือไอ้ไข่นะคะไปสักการะบูชาขอพรกับท่านได้เลยเครื่องประดับเสริมดวงในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นเครื่องประดับสีทองหรือหยกก็ได้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งติดตัวไว้ค่ะนะคะโชคลาภจะมาหาเราแล้วคนที่เกิดในวันนี้หรือเกิดในเดือนพฤศจิกาของสัปดาห์นี้นะคะเวลาจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ยทำบุญเกี่ยวกับน้ำดื่มนะหรืออาจจะบริจาคช่วยเหลือสมทบทุนสร้างแท้งน้ำก็ได้นะคะอันนี้ส่งจะทำให้เรามีชีวิตที่ราบรื่นมีความร่มเย็นแต่อาหารที่จะใส่บาตรทำบุญเลี้ยงพระถวายสังฆทานเนี่ยจะต้องมีกุ้งอยู่ในอาหารนะคะอันนี้จะเป็นเคล็ดเลยเพราะว่าจะทำให้เราค่ะประสบความสำเร็จนะคะในชีวิตได้อย่างก้าวกระโดดและรวดเร็วมาดูกันนะคะว่าในรอบ 17.30 น.ค่ะเลขที่ออกเมื่อวานนี้ออกเลข 493 แล้วก็ 01 รอบนี้ตัวเน้นเลข 3 เข้ามาในหลักหน่วยบนนะคะแล้วก็ในชุดวินเข้ามา 2 ตัวบนด้วยคือเลข 93 ส่วนในรอบ 19.30 น.ค่ะเลขที่ออกคือ 332 แล้วก็ 25 รอบนี้ตัวเน้นเลข 3 เข้ามาในหลักร้อยบนแล้วก็หลัก 10 บนนะในชุดวินเข้ามา 2 ตัวบนตรงๆเลยนะคะคือเลข 2ส่วนเลขเด่นประจำวันพุธที่ 15 พฤศจิกายนในรอบ 17.30 น.ชุดวิเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 2 เลข 8 เลข 4 เลข 7 เลข 1 เน้นกันค่ะที่เลข 2 กับเลข 8 ชุดจับคู่ 2 4 2 3 2 5 2 6 2 9 4 8 3 8 5 8 6 8 9 8ส่วนในรอบ 18.30 น.ชุดวิเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 4 เลข 3 เลข 5 เลข 7 เลข 9 เน้นไปที่เลข 4 กับเลข 3 สำหรับชุดจับคู่นะคะ 2 4 4 5 4 6 4 8 4 1 2 3 5 3 6 3 8 3 1 3แล้วในรอบ 19.30 น.ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 2 เลข 8 เลข 6 เลข 7 เลข 1 เน้นนะเน้นไปที่เลข 2 กับเลข 8 ค่ะชุดจับคู่ 2 0 2 4 2 5 2 9 2 6 0 8 4 8 5 8 9 8 6 8ก็เป็นการวางเลขเด่นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันพุธเลยนะคะทุกท่านอย่าลืมมันนะคะหมั่นทำบุญหมั่นทำทานอานิสงส์จะให้เรามีเงินทองโชคลาภเข้ามาหาเราครั้งหน้ามาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง MThai ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์รับโชคสวัสดีค่ะ